สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ด้านหน้า องค์ปู่อนันตนาคราชแล้วก็พระนางอุสาวดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ บรรยากาศโดยรอบตำหนักปู่ใหญ่ อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ปู่อนันตนาคราชนะครับ แล้วก็พระนางอุสาวดีนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ เป็นพญานาคที่อยู่ ตำหนักปู่ใหญ่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ของอาจารย์นอตตี้นะครับ นะครับ อยู่ด้านหน้าก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับปู่อนันตนาคราชครับ พระนางอุสาวดีครับ นี่ครับจะพาชมนะครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะครับ ผมจะพาเดินรอบๆไปนะครับ รอบๆนะครับ อองค์ปู่อนันตนาคราชนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีระฆังนะครับ แล้วก็มีธงนะครับนี่สวยงามมากครับนี่ ระฆังนี้ก็สามารถตีได้นะครับเคาะโชคลาภนะครับ นี่ นี่ครับ สวยงามไหมครับนี่ครับ อืม อืม จะพาชมรอบๆนะครับ สวยงาม ปู่อนันตนาคราชพระนางอุสาวดีนะครับ อยู่ที่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปด้านใน ร่มรื่นดีมากเลย นะครับ นี่ครับ ป่าหิมพานต์นะครับเนี่ย นี่ครับป่าหิมพานต์ มีใบโพ นะครับมีน้ำตกครับ นะครับน้ำตก นะครับ นี่ครับป่าหิมพานต์ นะครับ บรรยากาศด้านในนี้เย็นนะครับเย็นสบายเลยครับ เย็นยะเยือก ครับ มีปลาด้วยนะครับท่านผู้ชม มีปลา นะครับ เข้ามาเหมือนป่าธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชมนู่นไงปลา ปลาคาร์ฟสีแดงๆครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็จะมี องค์พญานาคองค์ใหญ่เลยนะครับนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาขึ้น ชม นี่ครับนี่อีกหนึ่งองค์ นะครับนี่ พญานาคเจ็ดเศียรนะครับองค์ใหญ่เลย นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อยู่ท่ามกลางป่าหิมพานต์ นะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ เดี๋ยวเดินต่อไปด้านหน้า นะครับ นี่ โอ้นู่นปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ปลาเล็กอยู่นู่นตัวใหญ่ๆ เยอะแยะเลยครับปลาเยอะมากครับ นู่นเห็นไหม หน้าปลาคาร์ฟใหญ่สีแดงๆนะครับ สีส้มๆครับ นี่ นะครับ ต่อไปพื้นที่ที่ ที่นี่นะครับก็ จะสมบูรณ์มากกว่านี้อีกนะครับยิ่งหลายปีไปเห็นไหมหินอะไรเงี้ยก็จะมีเฟิร์นมี อะไรมาเกาะมันจะเป็นธรรมชาติมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ นี่มีนางกินนารีด้วยนะครับ มันจะมีความเป็นธรรมชาติขึ้น นะครับยิ่งหลายปีไปก็จะมีความเป็นธรรมชาติ มากเท่านั้นครับนี่ เราเดินไปข้างหน้า หนุนปลาเยอะมากเลยครับ เหมือนเหมือนเป็นธรรมชาติไปแล้วอะครับปลาที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณนี้ นะครับมันจะว่ายอยู่วนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละ นะครับ นี่ก็มีเต่านะครับมงคล ขอโชคขอลาภด้วยนะครับนี่ บางอย่างผมก็ไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีเขียนชื่อป้ายบอกไว้ผมก็ไม่รู้นะครับก็เราก็ชมไปใครรู้จักก็คอมเมนต์ได้นะครับว่า สิ่งเหล่านี้คืออะไรนะครับ นี่มานี่ครับ อันนี้เป็นปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าปทุมมานะครับ นะครับ มีน้ำตกนะครับ ปลา นะครับ เยอะมากครับ นะครับปลา มีปลาหลายชนิดปลานิลปลาคาร์ฟครับ นี่ นี่ครับ เป็นที่เที่ยวที่หนึ่งนะครับ ที่น่ามาเที่ยวนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปลา เขาเรียกว่าคำชะโนดกาฬสินธุ์ นะครับ ก็คือที่นี่แหละครับตำหนักปู่ใหญ่ อาจารย์นอตตี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โดมเหมือนตอไม้ใหญ่อะครับนะครับ นะครับ ด้านใน มีพัดลมด้วยเย็นสบายครับ นะนั่งเล่นนั่งพักตรงนี้ได้ ตรงด้านข้างก็มีบันไดครับ ขึ้นไปชมวิวด้านบน นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ อ้าวนี่ครับ มีเจ้าที่ขวางทางอยู่สององค์ ครับ นี่นะครับ นี่ด้านบน นะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้คือด้านบน ที่เราขึ้นมาชมวิว ก็เห็นเศียรพญานาคนะครับเห็นไหมครับ นะ ตอนนี้มีต้นไม้ต้นตะขบแล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะครับ บัง นะครับ นะครับ ฝั่งทางนี้เป็นทุ่งนานะครับท่านผู้ชม ร้อนนะครับ เราลง ลงด้านนี้ครับ นะครับ นะครับลง นี่ครับ นะครับลงด้านนี้ ลงด้านนี้นี่นี่ครับ พอลงมาแล้วนะครับ เราก็ จะมา นี่ครับ ตรงนั้นก็จะเข้าไปในถ้ำของ อ่าพญานาคนะครับถ้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเดินมานี่ก็ สามารถเดิน ออกมานะครับ ที่นะครับที่เราเดินเข้ามาป่าหิมพานต์ครั้งแรก นะครับนะครับ เราก็จะเดินมาตรงนี้ นะครับ ออกป่าหิมพานต์ นะครับครั้งนะครับ นะครับ สวยงามไหมครับ เข้าป่า หิมพานต์ ถ้าเดินป่าแบบนี้หลงอยู่คนเดียวนะครับ คิดดูเอานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าที่นี่ไม่หลงหรอกนะครับ เพราะว่ามันแคบครับ ยังแคบพื้นที่แคบ แต่พูดถึงว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วอยู่ในป่าดงดิบจริงๆ ป่าหิมพานต์จริงๆเนี่ย นะครับ หลงแน่ครับ บรรยากาศนะครับ เย็นสบาย นะครับ แต่ก็คงไม่ ไม่อดข้าวอดน้ำแน่นอน นะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ ต้นไม้เฟิร์นอะไรต่างๆเขียวขจี สวยงามมากครับ นี่ก็เที่ยวโดยรอบนะครับ นะครับ จะพาเดินไป นู่นด้านหน้า เราเดินเดินไปด้านหน้านะครับ เดินไปด้านหน้า นี่ครับมีต้นมะขามมีกุมารทอง ครับขอโชคขอลาภเนี่ยพอได้โชคได้ลาภแล้วเขาก็นำของมาเซ่นไหว้ ครับกุมารทอง ครับ นี่มาทางนี้ครับ นี่เป็น ปางประจำวันแต่ละวันนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับคืออาจารย์นอตตี้นะครับ อาจารย์นอตตี้เทวดาเดินดิน นะครับเรามาชมพญานาคปางต่างๆนะครับนี่ครับ คลิปนี้พาชมบริเวณโดยรอบอ่าแบบจุใจเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นพญานาคนะครับ ปางประจำวันนะครับ ตรงนี้ย้อนแสง นะครับนี่ สวยมากอันนี้เขียวนะครับ เขียวมรกตเลยครับนี่ครับ ตรงนั้นก็คือทางเข้านะครับ นี่ เห็นไหมครับสวยงาม มาดูทางนี้นะครับ เป็น พญานาคนะครับปางประจำวันแต่ละวันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเองก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของ อองค์พญานาคนะครับก็ เพิ่งมาสัมผัสแล้วก็ได้มารู้จักก็ช่วง ปีสองปีที่ผ่านมานี้แหละครับ สาธุครับเห็นไหมครับ สวยงามทุกองค์เลยนะครับ เราไปด้านในนะครับ นี่ ส่วนด้านในนะครับนี่ จะ ไปดูปู่องค์ดำนะครับ ปู่องค์ดำนี่ครับ ปู่องค์ดำศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยนะครับเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะถอดรองเท้า ที่นี่นะครับนี่ไง ปู่องค์ดำครับ สวยงามไหมครับปู่องค์ดำ นี่ครับ ปู่องค์ดำนะครับ ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ปู่องค์ดำนะครับเดี๋ยวจะให้ชม นี่ครับ นี่ครับปู่องค์ดำนะครับ นี่ครับ นี่ครับปู่องค์ดำครับ